รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาละครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแบบนี้แต่ความสนุกของเรายังมาเหมือนเดิมครับและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors คุณผู้ชมครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะฮะรักษาระยะห่าง2 เมตรล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งในที่ชุมชนนะครับด้วยความห่วงใยจากพวกเราทุกคนและแน่นอนทีมงานแล้วรวมทั้งผมเองเราก็มีการป้องกันอย่างถูกหลักอนามัยเพราะนั้นสนุกสนานกันได้อย่างสบายใจเลยฮะและคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถสมัครมาร่วมเล่นเกมกับเราใน Facebook เกมแจกรถนะครับสมัครกันเข้ามาไว้ก่อนเลยครับรอสถานการณ์ไวรัสคลี่คลายเราจะได้กลับมาสนุกกันเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ผู้แข่งขันทีมต่อไปก็พร้อมอยู่แล้วนะครับไม่แน่เขาอาจจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้านเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ว้าวต้อนรับคุณเป้ยกับคุณหมวย
ค่ะ
โอเคแหมเกือบอ่านผิดเห็นวอแหวนเป็นออ่างโอเคคุณหมวยนะฮะตอนแรกผมพยายามมองเอ๊ะตกลงวอแหวนหรือออ่างกันแน่โอเคฟอนต์ค่อนข้างดูลำบาก
ค่ะ
เป้ยกับหมวยแนะนำตัวหน่อยครับคุณทำอาชีพอะไรครับเริ่มจากเป้ยก่อนเลยครับ
ค่ะเป้ยทำสไตลิสต์ค่ะแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยค่ะ
ถึงว่าสไตล์คุณเก๋ไก๋มากๆเลยนะฮะแล้วหมวยล่ะครับคุณทำอาชีพอะไรครับ
เป็นสไตลิสต์เหมือนกันค่ะเป็นเพื่อนกัน
ว้าวโอเครถยนต์คันใหม่จะมีความหมายกับคุณยังไงฮะ
ด้วยก็จะต่อยอดให้หนูได้
ใช้ขนของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขับ อะไรต่างๆอ่ะ
อ๋อคุณเป็นสไตลิสต์คุณก็ต้องมีเสื้อผ้าอุปกรณ์นะฮะ
มีใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอให้โชคดีได้รถคันใหม่กลับบ้านเอาล่ะก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณอยากจะได้มิตซูบิชิรุ่นไหนผมจะแนะนำให้คุณรู้จักทุกรุ่นเลยครับ
รถซิตี้คาร์ซีดานแบบ 4 ประตูที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองกับ Mitsubishi Attrage ชีวิต ธรรมดาไม่เป็น รถซิตี้คาร์แฮชแบ็กแบบ 5 ประตู Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด เหมาะสำหรับสายชิคๆ cool ๆชอบความคล่องตัว New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ ด้วยสไตล์ที่โดดเด่น เหมาะกับคนทำงานรุ่นใหม่เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าในทุกๆวัน สายลุย ๆ ต้องคันนี้เลย Mitsubishi Triton แกร่ง ลุย ทุกอุปสรรค Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณ รถยนต์อเนกประสงค์ SUV บอกได้คำเดียว ว้าว
เห็นแล้วว่าเรามี5คัน5แบบแต่ก่อนตัดสินใจบอกเป้ยกับหมวยแบบนี้ครับถ้าคุณเลือกซิตี้คาร์2คันซ้ายขวาตัวเลือกในคำถามจะมีแค่4ตัวเลือกแต่ถ้าเกิดคุณเลือก3คันกลางตัวเลือกในคำถามจะเยอะหน่อยมี5ตัวเลือกปรึกษากันได้เลยครับคุณอยากจะได้รุ่นไหนของเรา
ด้วยความที่แบบเราเป็นคนเก่งอะเนาะเราก็เลยตัดตัวเลือกที่ง่ายๆออกไปก่อนเนาะ
เยี่ยมไปเลยครับผม
ค่ะ เป้ยเลือก ถึงว่ามิลานค่ะ
มิราจค่ะ มิราจโอเค4ตัวเลือกกำลังดี
เหลือเรื่องกำลังดีค่ะ
งั้นผมประกาศเลยนะฮะ
ค่ะ
มิตซูบิชิมิราจครับนี่ ถึงเวลามาหากุญแจที่ใช่ รถมิตซูบิชิมิราจกุญแจเขาอยู่ที่ไหนลองมาดูด้านนี้ครับ ทั้ง5ตำแหน่งของเรามีกุญแจมิตซูบิชิ5คันที่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
วางอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้คุณต้องตัดสินใจว่ามิตซูบิชิมิราจกุญแจเขาอยู่ในตำแหน่งไหนเริ่มต้นจากเทสโก้โลตัสสินเชื่อรถยนต์ Car for Cash น้ำดื่มสปริงเกิลฟู้ดแพนด้าและเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์ไปกับหมวยคุยกันสิครับ
ค่ะมันก็ต้องเป็นสีชมพูไหมวันเนี้ย
ใช่แต่ว่าวันนี้สีเขียวเรื่องความรัก
สีเขียวแล้วของเราด้วยเหรอ
ใช่แต่เอาสีชมพูดีกว่าเพราะว่าสี
เอาสีชมพูดีกว่ามันจะได้อิ่มท้อง
ได้ค่ะ
ฟู้ดแพนด้าค่ะ
มาเลยครับกุญแจจากฟู้ดแพนด้าครับ เราจะเปิดให้คุณสองคนดูครับว่าในกล่องมีกุญแจมิตซูบิชิที่คุณเลือกอยู่นะฮะ และ
ค่ะ
ทั้ง4กล่องที่เหลือก็มีกุญแจมิตซูบิชิ อยู่ในทุกกล่องเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้ง 5กล่องจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีใครไปแตะต้องมันคุณจะมองเห็นมันได้ตลอดเวลาเอาละครับเป้ยกับหมวยถึงเวลาที่เราต้องลุ้นกันแล้วล่ะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอให้คุณโชคดีแต่ก่อนจะเริ่มต้นอยากให้พวกคุณอุ่นเครื่องกันก่อนถือเป็นการ warm up ก่อนลงสนามนะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอของรางวัลอุ่นเครื่องเลยครับ นี่แหละครับของรางวัลอุ่นเครื่องเหมาะกับพวกคุณมากๆเลยครับมาเลยฮะ มาแล้วนี่เลยครับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Skin Juice by Shin Life นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ Rejuvenating Facial Booster ครับเขามีส่วนผสมของไข่ปลาคาเวียร์และเมือกหอยทากช่วยบำรุงผิวหน้านะครับมอบให้เลยฟรี1ปีนะฮะ แต่ถ้าเกิด
ยาก
อ๋อยากเหรอ
คุณตอบคำถามอุ่นเครื่องไม่ได้แล้วก็เป็นของคุณผู้ชมทางบ้านทันทีนะครับไปลุ้นใน Facebook เกมแจกรถแปลว่าคุณผู้ชมทางบ้านแช่งให้2คนที่ตอบผิดแล้วกันนะฮะคุณจะได้มีสิทธิ์ลุ้น1ปีเลยนะฮะบอกเลยว่าไม่น้อยเอาละ
อย่าแช่งหนู
เป้ยหมวยคุณพร้อมนะครับ
ค่ะ
พร้อมค่ะ
โบโบขอคำถามโบโบบอกมาแล้วครับว่าเกี่ยวข้องกับบัตรที่เราพกกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับคำถามครับเมื่อบัตรหมดอายุ ค่าธรรมเนียมของการทำบัตรใหม่อะไรแพงกว่ากัน
อ่าค่ะ
2ตัวเลือกดังต่อไปนี้ครับ1บัตรประจำตัวประชาชน และ2ใบขับขี่
โอ้โห
เป็นบัตรสำคัญที่คนไทยต้องมีนะฮะ
ใบขับขี่
ค่าธรรมเนียมของบัตรทั้ง2บัตรบัตรประจำตัวประชาชนหรือใบขับขี่ถ้าเกิดหมดอายุค่าธรรมเนียมอะไรแพงกว่ากันครับคุณมี15วินาทีในการปรึกษากันเชิญครับ
ฉันว่าเป็นใบขับขี่
ใช่เพราะประชาชนมันทุกคนต้องใช้แล้วมันแบบน่าจะถูกกว่าใช่
มันต้องใช้มันต้องมีใช่ คนมีรถต้องมีเงินอยู่แล้ว
ใช่
มาถึงมีใบขับขี่ยังไงก็ต้องเป็นแบบใบขับขี่
วิเคราะห์ได้น่าสนใจ หมดเวลาแล้วครับ เป็นการวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากเป้ยกับหมวย คนมีรถก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
มี ใช่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนประชาชนบางคนอาจจะไม่มีรถมันเป็นพื้นฐานมันไม่น่าจะแพง
ทุกคนต้องมีใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณจะตอบว่า
ใบขับขี่ค่ะ
ใบขับขี่ค่ะ
ตอบมาแล้วว่าค่าธรรมเนียมการต่ออายุบัตรที่หมดอายุที่แพงกว่าคือใบขับขี่และที่คุณตอบมานั้นมัน เป็นคำตอบที่ ยังไงฮะ และคำตอบนี้มัน
ถูกค่ะ
ผมก็หวังอย่างนั้นแต่มันทำไม ถูกต้องครับโอเค ใบขับขี่เนี่ย ถ้าหมดอายุนะครับค่าธรรมเนียม505 บาทไม่รู้มีเศษ5บาทไว้ทำไมนะฮะแต่บัตรประชาชนค่าธรรมเนียม
อ่า 30 บาท
0 บาทเลยครับ
ฟรี
อ่า
แต่ต้องต่อภายใน 60 วันนะฮะคือ0 บาทไม่งั้นจะโดนปรับนะฮะเพราะ
น่า
อ่
ว่า
สนใจ
า
หน่วยงานของรัฐก็ไม่อยากให้คุณมีใบบัตรประชาชนที่หมดอายุนะฮะมีค่าปรับนิดหน่อยเอาละรับไปเลยครับนี่เลยฟรี1 ปีครับ
ค่ะขอบคุณนะค่ะ
นี
ยินดีกับสาวๆด้วยค่ะ ได้เครื่องสำอางกลับไปบำรุงผิวให้ชุ่มฉ่ำกันไปเลย
ถือว่าเป้ยกับหมวยทำได้ดีในรอบอุ่นเครื่องแหละครับแต่ตอนนี้
คุณค่ะ
ค่ะ
เอาจริงแล้วนะฮะ
ได้ค่ะ
ขอให้โชคดีเลย ขอให้โชคดี
ค่ะ
มิตซูบิชิมิราจรอคุณอยู่
สีทองเลยดูชอบวันนี้ทองต้องแตก
เอาละ เอาละเอาละมีประเด็นโอเคเพราะฉะนั้น พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ
โบโบขอแนวคำถามเรื่องอะไร เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีสุขภาพดี สุขภาพดีไหมฮะทั้งสองคนเป้ยและหมวย
ต้องดีสิคะ
โอเคดูแล้วคุณก็ดูแลสุขภาพกันดีทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
แต่คำถามเกี่ยวกับอะไรมาเลยโบโบ ในปี 2019 ปีที่แล้วนะครับ ประเทศใด มีคนสุขภาพดีมากกว่ากัน
อืม
อันนี้จากการสำรวจของแต่ละประเทศนะครับแล้วก็เทียบกับเปอร์เซ็นต์ประชากรเอาละเพราะนั้นเรามาดู4ตัวเลือกในหัวเว่ย MediaPad M6 ที่อยู่ในมือสาวๆทั้ง4คนครับตัวเลือกแรกครับ นิวซีแลนด์ ตัวเลือกที่2ครับ สิงคโปร์ ตัวเลือกที่3ครับสวิตเซอร์แลนด์และประเทศสุดท้าย สเปนครับ ทั้งเรื่องการเป็นอยู่การกินเศรษฐกิจ สุขภาพต่างๆเนี่ยนะฮะประเทศใดเป็นประเทศที่มีสุขภาพดีกว่ากันซ้ายมือสุดคือประเทศที่สุขภาพดีที่สุดนะฮะแล้วก็ค่อยๆลดหลั่นลงมาจนถึงน้อยที่สุดจากตัวเลือกนี้ขวามือนะฮะคือน้อยที่สุด คิดให้ดีว่าประเทศใดที่คนสุขภาพดีกว่ากัน
ยัง
ค่ะ
ทั้งหมดต้องจัดการใน30 วินาทีนะครับ
ค่ะ
เอาเลยนะฮะ ไปเลยครับ
ฉันว่านิวซีแลนด์อยู่ที่เดิมนะเพราะว่ามันเป็นประเทศที่มีธรรมชาติเยอะมาก
ใช่ ถูก
แต่สิงคโปร์ก็
เหลือ 20 วินาทีครับ
คนเขาก็ดู
คนเขามัน strict แบบว่า
ก็ดูมีธรรมชาติกับศิลปะฉันว่ายัง
แต่ว่ายังฉันว่าสิงคโปร์ที่สาม
หรอ
คุณกำลังจะเหลือ
สลับกับสวิต
สลับกับสวิต
10 วินาทีสุดท้ายครับ
สิงคโปร์สลับกับสวิตค่ะ สเปนนั่นแหละ
เข้าสู่
ใช่สเปนกูว่าแบบ
เออ
5 วินาทีสุดท้ายแล้วครับ
เครื่องเทศพวกอะไรอย่างเงี้ย get feel ป่ะปูกระทงกระทิงมันน่าจะสกปรก
เก็ตฟิล
จบไหมฮะ
ใช่
หมดเวลาครับ เป็นการวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาก ไปกันยันวัวกระทิงเลยทำไมมีกระทิงแล้วมัน
กระทิงมันน่าจะสกปรก
ลาดอะฮะ วัวกระทิงมันตามบ้านตามเมืองเนี่ยฮะ
จริงมันอันตรายค่ะ
มันเป็นแบบ วัฒนธรรมเขาอะค่ะหนูก็ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่ามันดูแบบไม่สะอาดเท่าไหร่
มันเป็นล่า
อ๋อผมไม่แน่ใจว่านี่จะกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเปล่าฮะเป็นการคาดเดาของหมวยคนเดียวนะฮะและหมวยจะรับผิดชอบเรื่องนี้คนเดียวนะฮะ เอาล่ะคุณเรียงมาแล้วว่านิวซีแลนด์น่าจะสุขภาพดีที่สุดในปี 2019 รองลงมาคือสวิตเซอร์แลนด์และสิงคโปร์สุดท้ายสเปนเพราะว่าวัวกระทิงมันเดล่า ถ้าคุณตอบถูกคุณจะมีสิทธิ์ได้สตาร์ทรถมิตซูบิชิมิราจที่คุณเลือกและถ้าในกล่องนี้คุณกุญแจที่ใช่แล้วก็ ขับออกไปจากรายการเลยมันเป็นของคุณทันทีนะครับและที่คุณตอบมานั้นมันทำไม
ค่ะ
มันก็ต้องถูกสิคะ
ครับคำตอบนี้มัน
ขอสักตำแหน่งหนึ่งอะ
และมัน เป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ
มัน ทำไมหมวย มันผิดครับ แต่อย่างที่คุณอยากรู้ครับ ที่คุณตอบมาแม้จะผิดแต่ถูกแล้ว2ตำแหน่ง
ว้ายเห็นไหม
เห็นไหม
นั่นแปลว่าอีก15วินาทีสุดท้ายคุณจะต้องเก็บ2ตำแหน่งที่เชื่อว่าถูกเอาไว้และสลับอีก2ตำแหน่งที่ยังผิด ต้องจบใน15วินาทีนะครับไปต่อเลยครับจับเวลา
ฉันว่าสิงคโปร์กับสวิตเซอร์แลนด์อะสลับกัน สลับสิงคโปร์กับสวิตเซอร์แลนด์ค่ะหมวยว่าไง
เอาละตอนนี้คุณเหลืออีก
ฉันว่าเขาว่าเป็นประเทศที่แบบเพิ่งมีแล้วธรรมชาติก็เยอะมากจากแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่มันเป็นแบบ
5 วินาทีสุดท้าย และตอนนี้คุณ หมดเวลาฮะ
ไวมาก
โอ้โห
เกินไปนะ
ใช้15 นาทีในการสลับแล้วก็ยืนเทศเพื่อนนะฮะ หมวยก็รับฟังอย่างเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็คงยังเชื่อว่าสเปนเนี่ย กระทิงมันเลี่ยราด ก็เลยทำให้นิวซีแลนด์กลายเป็นอันดับหนึ่งเช่นเคย
หรือว่าสเปนกับนิวซีแลนด์วะ
กูว่า
สิงคโปร์กลายมาเป็นอันดับ
ตอนแรกถ้าสลับสเปนกับสิงคโปร์
2 สวิตเซอร์แลนด์อันดับ3และสุดท้ายสเปนเป็นอันดับสุดท้าย
อันนี้ผิดคือผิดเลยคือกลับบ้านเลยใช่ไหมคะ
ผิดจบกลับบ้านเลยครับ แต่ถ้าตอบถูกคุณยังได้ลุ้นสตาร์ทมิตซูบิชิมิราจถ้ากุญแจในกล่องนี้ใช่ก็ขับไปเลย และที่คุณตอบมานั้นมัน
ไม่แน่ใจละ <laughs> มันถูกสิคะ
ไม่แน่ใจอะฮะมันยังไงหมวย
ถูก มันถูก
มันต้องถูกใช่ไหม
ใช่
แล้วมัน ทำไมหมวย
มันถูก
แล้วมัน เป็นคำตอบที่ มัน ทำไมมันผิดครับโอ้โห แล้วมันผิดหมดเลยฮะตอนนี้
เอาสวิตเซอร์แลนด์กับ
มันผิดหมดเลยฮะ
อ๋อต้องสเปนต้องสเปนกับ
ตอนแรกอะถูกแล้วต้องสลับสเปนกับสิงคโปร์
นิวซีโรมึงอ่ะหมวย
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวนะอีหมวยไม่ได้พูดอะไรเลย อีหมวยไม่ได้พูดอะไรมึงล้วนๆเลยค่ะอีเป้ยมึงล้วนๆอีหมวยยืนสงบนิ่งอีเป้ยแบบว่า
มึงคนเดียวเลยค่ะ
ธรรมเทศนาอยู่คนเดียวเลยค่ะ
คือหนูอะเข้าใจว่าสิงคโปร์อะน่าจะสุขภาพดีเพราะชีเป็นเกาะเพิ่งมาแล้วเป็นแบบ
ไม่แต่กูรู้สึกว่ามันเล็กมันแคบแล้วประชากรเขาน้อยกว่า
งั้นมาหาอันดับหนึ่งกันดีกว่าหาอันดับหนึ่งกัน
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์เอ้ยไม่สเปนสิ
สเปนครับ กระทิงเลี่ยราดของคุณเนี่ยแหละฮะ
หรือสลับแค่นี้แต่แรกจบแล้ว
ใช่จบแล้ว
92.75 คะแนน
หรอ
แล้วก็นิวซีแลนด์สิงคโปร์เอ้ยไม่ใช่
สเปนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่อยู่ในแถบเมดิเตอร์เรเนียนที่อาหารดีกินเนื้อปลา
อ่าใช่แต่ลืมคิดเรื่องนี้
ไขมันธรรมชาติอะโวคาโดน้ำมันมะกอกอะไรอย่างนี้ผักเยอะ
จริงเลย
อันดับ 2ฮะอันดับ
ชอบมาก สวิต
สวิส
2สวิตเซอร์แลนด์ครับผม
อ๋อสลับหัวกระท้ายบึงจบแล้ว
90.93 คะแนน
จบแล้ว
อากาศเขาดีก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะฮะอันดับ3 สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์
อ่า
89.29 คะแนน
สลับหัวท้าย
ส่วนนิวซีแลนด์เนี่ย 85.06 คะแนนซึ่งก็เป็น4ประเทศที่คะแนนอันดับต้นๆแหละนะฮะสูงๆอยู่
อ่า
แม่น่าเสียดายเพราะนั้นอย่าไปเข้าใจว่าสเปนเนี่ยกระทิงมันจะเรี่ยราด
ไม่มี ไทย
เขาคงมีการเก็บ
วิเคราะห์ค่ะวิเคราะห์
<laughs> ทางสถานทูตสเปนต้องโกรธแน่ๆว่าคิดว่าประเทศเขากระทิงเรี่ยราดนะฮะโอเคถือว่าจบไป แต่ตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่ากุญแจที่คุณเลือกนั้นใช่หรือเปล่า
จากการสำรวจและจัดอันดับประเทศที่คนมีสุขภาพดีที่สุดในโลกของบลูมเบิร์กจำนวน 169 ประเทศทั่วโลก โดยพิจารณาถึงปัจจัยด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการมีอายุยืนยาว วัฒนธรรมการบริโภค สภาพเศรษฐกิจ รวมถึงปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น ความเสี่ยงของการเกิดโรคอ้วน รวมถึงการสูบบุหรี่ เป็นต้น ทำให้เห็นว่าประเทศที่คนมีสุขภาพที่ดีที่สุดในโลกเป็นของสเปน ด้วยคะแนน 92.75 คะแนน ซึ่งถือเป็นประเทศที่คนมีอายุเฉลี่ยยืนยาวที่สุดในโลกอีกด้วย โดยนักวิชาการอธิบายว่า วัฒนธรรมการกินอาหารแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้สเปนรั้งอันดับในหัวตารางจากการจัดอันดับในครั้งนี้ เพราะอาหารส่วนใหญ่จะเป็นพืชผักผลไม้ เนื้อปลา ไขมันจากธรรมชาติ อย่างน้ำมันมะกอกและอะโวคาโดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก ซึ่งสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหัวใจ โรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน รวมถึงโรคมะเร็งได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีประเทศอิตาลีที่คะแนนนำโด่งอยู่ในการจัดอันดับนี้เช่นกันค่ะ ประเทศที่คนมีสุขภาพดีเป็นอันดับที่ 2 ก็ยังคงอยู่ในแถบเดียวกัน คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เราต่างก็คุ้นเคยกันว่า เป็นประเทศที่มีความสุขอันดับต้นๆของโลก ด้วยธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม อาหารการกินทำให้ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์จะถูกประเมินได้ 90.93 คะแนน มาถึงอันดับถัดไปกับประเทศใกล้ๆบ้านเราถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นอันดับต้นๆของโลกอย่างสิงคโปร์ที่มีคะแนนสุขภาพดีถึง 89.29 คะแนนค่ะ ส่วนอันดับสุดท้ายใน 4 ประเทศนี้คือประเทศนิวซีแลนด์ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม อากาศก็ดี อาหารก็ดี เลยได้คะแนนไป 85.06 คะแนน แม้จะอยู่ในอันดับสุดท้ายในคำตอบข้อนี้ แต่ก็ยังได้คะแนนสูงอยู่ดีนะคะ
แม่น่าเสียดายเพราะนั้นอย่าไปเข้าใจว่าสเปนเนี่ยกระทิงมันจะเรี่ยราด อ่ะอย่างน้อยข้อมูลอาจจะไม่มากแต่ดวงอาจจะดีฮะ เรามาลุ้นกันสิว่ากุญแจที่คุณเลือกเอาไว้นั้นเป็นของ Mitsubishi Mirage คันนี้หรือเปล่า ถ้าใช่จะน่าเศร้ามาก
ใช่ค่ะ
และผมจะนับ1ถึง3นะครับ1 2ใช่ไหม โอ้โห เป็นของ Mitsubishi Pajero Sport ครับ เพราะนั้นเป้ยกับหมวยช่วยกันหาให้เจอครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ากุญแจของเรามีอยู่จริงอ่ะ Mitsubishi Mirage อยู่ไหน เป้ยก่อนเลย
มิตซูบิชิมิราจน่าจะอยู่ Car for Cash ค่ะ
มาเลยครับ สินเชื่อรถยนต์ Car for Cash ครับ
เพราะว่าทองทองเหลืองๆมันน่าจะ
ผมจะนับ1ถึง3ครับ 1 2 ใช่ไหม Mitsubishi Xpander Cross ครับ อย่างหมวยมา หาให้เจอ
สปริงเกิลค่ะ
น้ำดื่มสปริงเกิลลองมาดูครับ ใช่ไหมดอกนี้ 1 2 กดครับ ยังไม่ใช่ครับ Mitsubishi Attrage ครับ อ่ะเป้ยยังไงเป้ยเหลือ 2 ตัวเลือก
ไดกินมาเลยค่ะ
ฮะ
หมดแล้วนะ
เครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์นะฮะ ใช่ไหม
ไม่น่าใช่
1 2 3 ยังไม่ใช่ฮะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าโลตัสตอนแรกอะ
Mitsubishi Triton มาเทสโก้โลตัสสุดท้ายครับ
ออยเสียใจ
มาเลย
เห็นไหมตอนแรกบอกว่าให้เลือกสีเขียว
มากนะ
1 2 3 นี่เลยฮะ Mitsubishi Mirage
เห็นไหมถ้าเลือกสีเขียวอะเพราะว่า
เมื่อกี้น่าสนใจมาก คุณพูดอยู่ว่าเขียวๆอะไรตอนเริ่มรายการ
ใช่ค่ะเรื่องดวงหนูเชื่อเรื่องดวงคือตอนแรกคือสีขาวอะเป็นวันนี้เป็น
กำลัง
สีที่ไม่ดีแต่ว่าสีเขียววันนี้เป็นดวงความรัก
ฮะ แล้วมันไม่เลือกฮะ
แต่ว่า คือสีพื้นที่สีขาวมันเยอะกว่าไงคะ
อ๋อ เพราะนั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะฮะวันนี้
เซ็งเลย
เออ
พวกคุณมาร่วมสนุกกับเราเป็นไงฮะบรรยากาศในเกมแจกรถ
ค่ะ สนุกมากค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
อยากจะแนะนำอะไรกับทีมต่อไปที่เขาจะมีประสบการณ์แบบคุณฮะ
ก็
ไปบนไว้เลยเนี่ยไปหาศาลเจ้าบนไว้ก่อน
ไปเลี้ยงให้ดีค่ะ
บนไว้เลยถ้าไปบนไว้เลยแล้วก็
ไปลำเลย
งมงายกันให้เต็มที่เลยจะถูกโฉลกดวงอะไรเอาเลยเพราะว่าเกมนี้ต้องพึ่งทั้งความสามารถและดวงจริงๆขอบคุณที่ร่วมสนุกนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
คุณผู้ชมครับ ผมจะบอกว่ารถมิตซูบิชิทั้ง5คันของผมยังอยู่ครบนะครับ <laughs> สวัสดีครับโอ้โหตายเลยแล้วฮะมาทางนี้ฮะแม่
สวัสดีค่ะ
สดใสล่าเริงนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับ
มาทางนี้ครับคุณผู้ชมทางนี้ฮะ
จริงๆผมเป็นนักโจรกรรมรถครับ
อ๋อขโมยรถนะฮะ
ก็ ใช่ครับ
ตำรวจ จะได้ตามตำรวจมาเลย
เปิดบริษัทครับผมแล้วก็เนี่ยครับกับน้องเนี่ยครับเกี่ยวกับโจรกรรมรถตัวเนี่ยครับ
ฮะ อ๋อโอเคขโมยรถนะฮะแยกอะไรส่งไปอารันอะไรเงี้ยเหรอฮะเดี๋ยวพบสารวัตร2คนทางนู้นเลยแล้วกัน
เปิดช่องเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยครับเพิ่งเริ่มทำจริงจัง
ชื่อว่า channel ว่า
โกโกโกครับ
เข้าไปกดสับตะไคร้นะฮะแล้วถ้าไม่แน่ใจให้กดย้ำอีกที
อย่า
อย่า
ทีเดียวพอ
มันก็จะหลุดออกไปเลยนะฮะกดทีเดียวก็พอ
ผมเลยมองว่าจริงๆเราไม่ต้องเล่นกันก็ได้น้าเน็กแค่แจกน้าเน็กก็ช่วยชาติช่วยโลกได้แล้วอะครับ
ดีครับเอามาเอาไปคนละคันคุณจะบ้าเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องเท้าความก่อนว่าพวกเราสองคนเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันแล้วช่วงนี้ แต่ว่าจะมีอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกเราได้พบพานมาเจอกัน ก็คือเกม PUBG นั่นเองนะคะ พวกหนูเป็นนักโดดร่มค่ะ
อ๋อ โอเคพวกคุณเล่นเกมออนไลน์
ใช่ค่ะ เรามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือช่วงที่เราโดดลงไปเนี่ยในเกมอะ
ครับ
เรามักจะตายตลอด
ฮะ
และเราคิดว่าเราควรจะมีรถหนึ่งคันเพื่อขับหนีคนอื่นในเกม
อ๋
นั่นเป็นเหตุผลที่เรามารายการนี้
เดี๋ยวนะฮะ รถของผมจะเข้าไปอยู่ในเกมพวกคุณได้ยังไงฮะโอเคนี่อาจจะเป็นเด็กติดเกมที่เริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าไหนโลกจริงอันไหนโลกเกมนะฮะหออะไรใน4ตัวเลือกนี้สูงที่สุด
เอาโซทาวเวอร์สลับกับบิ๊กเบนค่ะ แล้วก็ ปีซ่าสลับกับแจ่มใสเลยค่ะ
เอาล่ะตอนนี้คุณยังมีเวลาอีก 20 วินาทีเหลือๆเลยฮะ
แป๊บนึงหอคอยบรรหารแจ่มใสเป็นยังไงก่อน
บิ๊กเบนสลับกับแจ่มใสค่ะขอโทษค่ะ
โอเคคุณยังมีเวลาครับตอนนี้คุณเหลืออีกประมาณ 10 วินาทีครับ โก้เห็นได้ชัดว่าฝนชำนาญเรื่องหอมาก
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
เพราะหนูมีหอค่ะ
โอเค
หอคอยหอยคอย
วันนี้เรามีกันหลายหอเลยทีเดียว <laughs> นี่ไงฮะหอคอยโซทาวเวอร์หอคอยบิ๊กเบน
อยู่ที่ mindset
และที่คุณตอบมานั้น
ช่างมันเถอะ
และที่คุณตอบมานั้นมันทำไมมันเป็นคำตอบที่
ถูกได้ไหมอยากเล่นอีก
อยากให้ถูกเหมือนกันอยากให้ถูกเหมือนกันอยากแจกมากผมอยากแจกรถมากเพราะไม่ใช่รถผมผมอยากแจกมาก
GOBANANAS.